ดิฉันกลับมาแล้วค่ะ
ค่ะครบทีมค่ะ
ครบทีมแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ก็ไปดูว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปแจกของช่วยชาวบ้านที่ไหนที่จุด
ใช
ที่ไหน่ใช่ค่ะ
ไหนนะคะซึ่งเราก็เดินทางกันไปทุกวันแหละค่ะ วันหยุดเราก็ไม่หยุดนะคะเพราะความช่วยเหลือมันหยุดไม่ได้จริงๆนะคะ
ค่ะ
คนที่เดือดร้อนยังมีอีกเยอะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาดิฉันก็ไปที่อำเภอบางบัวทอง น้ำยังสูงขึ้นจริงๆ น่าเห็นใจมากๆเลยนะคะ เป็นชุมชนหนึ่งนี่นะคะ เราก็เดินทางไปจากที่ช่อง3กันแต่เช้า บางบัวทองยังเป็นอย่างนี้อยู่ค่ะ
โอ้โห
เป็นคลอง
เป็น
บางบัวทอง
คลองมากคลองบางบัวทองแห่งใหม่
ใช่ค่ะเป็นแม่น้ำใหญ่เลยว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าคึกคักมากวันอาทิตย์เหมือนคนเดินทางกลับไปดูบ้านไง
วันหยุดเนาะ
คนก็จะเดินทางใช่วันหยุดนะคะ คนก็ยังจะต้องใช้ชีวิตต่อไป จะมีร้านค้าร้านขายของข้างทางก็ยังขายดีอยู่นะคะเพราะคนไม่มีอะไรจะกินไงก็จะมีของอะไรเล็กๆน้อยๆก็จะซื้อ ก็จะมีรถของทหารเนี่ย
รับส่ง
รับส่งชาวบ้านแถวๆนั้น นี่คือแนวบิ๊กแบ็กที่เขาทำแถวนั้นเพื่อที่จะกู้ถนน
อ๋อ
340 วันที่ไปนี่เขาเพิ่งเริ่มทำแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็สูบน้ำจากตรงกลางนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีชาวบ้านที่อยู่ข้างๆ ก็มีบ่นเหมือนกันบอกโอ้โหพอทำบิ๊กแบ็กตรงนี้น้ำเขาก็สูงขึ้นแล้วก็บอกว่า
อืม อืม
คุณคือผู้เสียสละ <laughs> อันนี้เราก็เดินทางไปตรงเส้น 340 ที่จะออกไปทางสุพรรณบุรีบางบัวทองนี่นะคะเราก็ไปเจอนี่ค่ะชาวบ้านความทุลักทุเลขนาดมีเรือนะคะเป็นเรือเครื่องด้วยก็ขนข้าวขนของซื้อของเพื่อจะกลับบ้านก็ปรากฏว่า
ค่ะ
ลง
เรือจม
อ๋อ
ทหารน่ารักมากกระโดดจากรถเราพลุ่งลงไปช่วยชาวบ้านนะคะแล้วก็ให้อาศัยรถทหารของเรามาในทางที่เราผ่านไปนะคะที่จะไปถึงชุมชนนี่ค่ะก็ช่วยกันไป
จริงเหรอคะ อืม
นะคะต้องบอกว่าทหารเป็นกำลังหลักช่วยทุกอย่างจริงๆนะคะก็ช่วยกัน
กู้เรือก็เป็นนะคะทำทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างนะคะแล้วก็เลยลากเรือของพี่ชาวบ้านสองท่านนี้มาด้วยนี่ค่ะ
โอ้โห
เป็นยานพาหนะเป็นรถอีแตนที่มีประโยชน์มากนั่งกันเยอะมากเนี่ยพอรถเราไปถึงเนี่ยเราเห็นชุมชนที่ไปรอรับของเป็นระเบียบมากดิฉันเห็นโอ้โหยืนเข้าแถวรอกันนะตั้งแต่เช้าแล้ว
แล้วยืนแช่น้ำด้วยนะ
ถูกค่ะต้องบอกว่าดิฉันต้องขอขอบคุณชุมชนที่นี่ไปแล้วมีความสุขทุกคนมีระเบียบมีคูปองของตัวเองนะคะมารับตามคูปองนี่นะคะเราไปกัน2ชุมชนนะคะเราไป2ที่ที่ไปช่วยกันจุดแรกคือหมู่บ้านแสงบัวทองวิลล่าเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นน้ำท่วมระดับชั้น1ทั้งหมดหมู่บ้านแสงบัวทองเนี่ยเขาจะออกมานอกถนนของเขาบอกว่าเขาเดินมาได้ประมาณแค่เลยเข่าหรือว่าเป็นประมาณหน้าอกเขาก็จะเดินออกมารับของนอกถนนอย่างนี้ได้
น่ารัก
ค่ะ
ถนนเส้นใหญ่แต่ว่าอีกจุดหนึ่งก็คือสุเหร่าที่เราจะเข้าไปนี่นะคะชุมชนนูรุสอิสลามสุเหร่าเขียวเนี่ยน้ำท่วมถึงอกอันนี้เราตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปหาเองเพราะว่าลึกแต่ว่าชาวบ้านเขามีเรือใหญ่ที่จะขนเราเข้าไปตรงนี้เป็นชุมชนแสงบัวทองวิลล่านี่น่ารักมากเห็นไหมคะส่งคูปองให้ทุกคนมีคูปองไม่มีการมาแย่งกันใครมาก่อนมาหลังมีคูปองก็เข้า
ค่ะ
จริง
แถว
เป็น
หัวหน้าชุมชน
รอ
ระเบียบ
น่าจะใช้วิธีการแบบนี้จะช่วยได้เยอะมาก
ใช่หัวหน้าชุมชนดีมากแล้วหัวหน้าชุมชนก็เกณฑ์เรือทั้งหมดที่มีมารับของเพื่อจะเข้าไปในสุเหร่าข้างในนะคะที่มัสยิดข้างในเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราเข้าไปคนในมามัสยิดจะเยอะหน่อยที่ ชุมชนนูรุสอิสลามสุเหร่าเขียวข้างในยิ่งลึกมากค่ะลึกมากๆเลยนะคะน้ำอันนี้หมู่บ้านแสงบัวทองเข้าไป น้ำลึกถึงขนาดประมาณแบบเอวอะนะคะถึงเอวที่เขาบอกคือลงแล้วนะ
อือหือ ค่ะโอ้โห
คือก่อนหน้านี้คือสูงมากถึงประมาณอกเราก็นั่งเรือเข้าไปนะคะเข้าไปข้างในเห็นความเสียหายเห็นบ้านพี่น้องที่ยังมีอยู่นะคะเพราะว่าไฟยังใช้ได้คือทางกฟผ.นี่เขามาย้ายมิเตอร์ให้
อืม อืม
นะคะทางการไฟฟ้าเนี่ยมาย้ายมิเตอร์ให้ชาวบ้านก็เลยยังพออยู่ได้แต่ก็อยู่กันอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
นั่งกันบนหลังคาอยู่ชั้น2นี่เราเดินทางเข้าไปถึงชุมชนนูรุสอิสลามสุเหร่าเขียวแล้วเข้าไปข้างในเป็นชุมชนอิสลาม 100% เป็นมุสลิม 100% ข้างนอกนี่หมู่บ้านแสงบัวทองยังมีชาวไทยแล้วก็ชาวมุสลิมบ้างไทยพุทธไทยมุสลิมแต่เข้าไปนี่คือเป็นมุสลิม
ไทยพุทธ
100% ต้องขอบคุณด้วยนะคะผู้ช่วยทหารเราช่วยแพ็คถุงยังชีพแบบเป็นฮาลาล
ค่ะ
ดี
ค่ะ
เป็นของใช่เป็นของแบบว่าชาวมุสลิม
มากเลย
จัดให้พิเศษเลย
ใช้นี่ค่ะ เขาต้องอยู่บนหลังคาอย่างเงี้ย
โอ้ตาย
โอ้โห
อาศัยกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ
เดือดร้อนมาก
พอไปถึงปุ๊บนี่เราก็จอดคือทุกคนก็มารวมตัวกันที่มัสยิด
ค่ะ
นะคะเป็นระเบียบเหมือนกันเอาของไปวางทุกคนนั่งรอที่สำคัญคือเด็กๆเยอะมากทำให้นึกถึงถุงยางชีพใบเล็กของน้ากระเต็นเลยแต่วันนั้น
ใช
ค่ะ
ไม่ได้เอาไปไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเรากลับไป
่ ค่ะสู้ๆสิ เด็กๆนะฝาก
เด็กเยอะ
เยอะมากเราก็ให้ขนมเท่าที่มีค่ะ
ไปค่ะ โอ้โหเด็กเยอะจริง
ขนมแล้วดิฉันกลับมาก็มีหลายคนบอกว่าอยากได้นมนะคะก็ตามกลับไปเอานมมาให้เด็กๆด้วยทีหลังนะคะนี่นะคะก็ต้องบอกว่าชุมชนนี้น่ารักมีระเบียบแล้วก็คิดว่าเราก็ยังช่วยประทังไปได้จุดหนึ่งเพราะว่าเขาบอกว่าจุดนี้ไม่เคยมีใครเข้าไปเลยเพราะว่าพอเข้าไปแล้วรถตายไปไม่ถึง
อืม ค่ะ อืม
น้ำลึก
กลับบ้างเพราะน้ำลึกมากก็เลยไม่มีคนเข้าไปถึงสักที
ค่ะ
เราก็ดีใจนะคะรายการจากของเราก็ได้มอบของไปถึงพี่ๆโดยเฉพาะชาวไทยมุสลิมนะคะก็เป็นพี่น้องคนไทยของเราที่เดือดร้อน
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ฝากขอบคุณรายการของเรามาด้วยนะคะทุกคน
ใช่ชุมชนบางบัวทองนี่เป็นชุมชนที่เสียสละนะคะรับน้ำแทนพื้นที่กรุงเทพชั้นในเราซาบซึ้งนะคะใน
ค่ะ ค่ะ
บุญคุณของทุกท่านแล้วก็ขาดเหลืออะไรก็ติดต่อมาแล้วก็จะช่วยเต็มที่นะคะ
ค่ะ ใช่ เขาเขียนกระดาษพูดบอกด้วยนะขอบคุณคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ ใช่
ไม่ใช่ขอบคุณเรานะคะเราเป็นแค่สื่อกลางแต่เขาบอกขอบคุณคนไทยทั้งประเทศที่
ค่ะ